นางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี นายวรสิทธิ์กันตินัน สสอุบลราชธานีเขต1พรรคเพื่อไทย นายแพทย์สุวิทย์โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมเปิดศูนย์พักคอยสำหรับกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด Local Quarantine เทศบาลนครอุบลราชธานี ซึ่งภายในศูนย์มีการจัดเตียงที่พักพร้อมอุปกรณ์เครื่องใช้ที่จำเป็น รองรับผู้ใช้บริการศูนย์พักคอย พร้อมทั้งติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการศูนย์พักคอย ณ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี สำหรับศูนย์พักคอยสำหรับกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด Local Quarantine เทศบาลนครอุบลราชธานี ได้รับความกรุณาจากรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี อนุญาตให้ใช้สถานที่จัดตั้งเป็นศูนย์พักคอยสำหรับกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด Local Quarantine เทศบาลนครอุบลราชธานี
ในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้เราก็มีผู้ที่ติดเชื้อวันละประมาณ 300-400 คนนะครับซึ่งประมาณ 90% เนี่ยก็เป็นคน ครอบครัวคนอุบลที่ติดเชื้อนะครับเข้าข่ายเดินทางกลับมาจากกรุงเทพมหานครนะครับประมาณ 90% ส่วนอีกประมาณ 10% เนี่ยเป็นการติดเชื้อในพื้นที่นะครับซึ่งก็ มีการระบาดในพื้นที่เป็นบางจุดนะเกิดจากการจัดกิจกรรมบางอย่าง นะอย่างเช่นการเล่นการพนันนะครับเรื่องของการมางานศพงานบวชงานอะไรพวกนี้นะครับแต่ที่เราเป็นห่วงก็คือว่ามีการกระจายของเชื้อที่พบนะจากการเราออกตรวจเชิงรุก ในเขตเทศบาลเมืองกับเทศบาลวารินชำราบนะครับซึ่งก็ มีแนวโน้มที่ไปตรวจหลายจุดแล้วก็พบว่าการตรวจ antigen test kit เนี่ยเจอบวกนะครับแต่ละจุดเนี่ยก็ประมาณสัก5 ราย 6 ราย หรืออาจจะถึง 9 รายก็มี แต่บางจุดก็ไม่มีนะครับนะที่เราพบก็เป็นส่วนที่ หลากหลายอาชีพนะครับมีทั้งพนักงานเสิร์ฟมีทั้งพนักงานส่งของ นะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับรวมทั้งคนที่เกี่ยวข้องกับสนุกเกอร์ต่างๆที่ติดเป็นวงใหญ่ นะครับจากการเล่นกีฬาสนุกเกอร์ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นห้องแอร์ก็เลยทำให้มีการระบาดเยอะ ตอนนี้ก็มีการกระจายกันค่อนข้างที่จะเยอะในเขตเทศบาลเมืองอุบลราชธานี เราก็ออกตรวจเชิงรุกเพื่อคัดกรองคนที่ ติดเชื้อเข้าข่ายเรียกว่าติดเชื้อเข้าข่ายเพราะว่าเราตรวจได้ antigen test kit ยังไม่ถือว่าเป็นติดเชื้อจริงๆนะครับแต่จะต้องยืนยันด้วย PCR ทุกราย แต่เมื่อเราตรวจเจอ positive จาก ATK ตรงนี้เนี่ยเราจะนำเข้าสู่กระบวนการประเมินอาการและก็เอ็กซเรย์ปอดทุกราย รวมทั้งนำไปสู่การรักษาพยาบาลทันทีนะครับจะไม่ให้มันช้า แล้วก็ค้นหากลุ่มเสี่ยงในครอบครัวหรือว่ารอบๆบ้านรวมทั้งการทำลายเชื้อต่างๆ คัดแยกคนที่ติดเชื้อเข้าข่ายตรงนี้ออกจากคนปกติในชุมชนนะครับเพื่อให้ไม่ให้มีการระบาดเป็นวงกว้าง ซึ่งตรงนี้ก็ได้รับความร่วมมือทั้งจากภาคีเครือข่ายทั้งทางเทศบาลนครเองนะครับเทศบาลวารินชำราบ ทาง สำนักงานควบคุมโรคที่10นะครับซึ่งก็ได้นำรถ ชีวนิรภัยพระราชทานนะครับจำนวน2คันนะครับรวมทั้ง วัสดุในการตรวจหาเชื้อบุคลากรมาช่วยกันระดมกันในการจัดการตรงนี้เพื่อ ค้นหาให้เร็วนะครับและนำไปสู่การ วินิจฉัยรักษาให้เร็วด้วยนะครับถ้าเรารักษาได้เร็วแยกคนออกมาจากคนปกติก็จะทำให้การระบาดนี้ลดน้อยลงไม่ระบาดเป็นวงกว้างขณะเดียวกันคนที่ติดเชื้อก็จะไม่มีอาการที่รุนแรงนะครับแล้วก็ไม่เป็นระดับที่เรียกว่าเป็นสีเหลืองสีแดง ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ของอุบลเราเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะสีแดงก็ค่อนข้างจะเต็มแล้วใกล้จะเต็มแล้วนะครับแต่เราก็สามารถขยายได้นะครับสีเหลืองเนี่ยโรงพยาบาลหลายแห่งก็รับในกลุ่มสีเหลืองค่อนข้างจะเยอะมากแล้วก็ได้เปิดโรงพยาบาลสนามหลายหลายอำเภอด้วยกัน นะครับ ยอดขณะนี้ของจังหวัดอุบลราชธานีที่รักษาอยู่ก็ประมาณ 2,000 กว่ารายนะครับซึ่งก็ มีกลุ่มสีเหลืองอยู่ประมาณ 30-40% ได้นะครับนะ เราพบว่าคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่แล้วก็คือคนที่เดินทางกลับมาแล้วก็ ติดเชื้อมาหลายวันนะครับทั้งที่เราพยายามที่จะให้ยาเร็ววินิจฉัยเร็วแล้วก็ให้ยาเร็ว ก็ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะครับ60 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่เสียชีวิตแล้วก็มีโรคเรื้อรังเรียกว่าจุดพักคอยนะซึ่งเทศบาลนครอุบลเนี่ยเป็นผู้ที่จะดูแลตรงนี้คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ไม่มีที่กักตัวก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็คนที่เป็นติดเชื้อ เข้าข่ายเรียกว่าติดเชื้อเข้าข่ายคือ ATK บวก นะในเขตเทศบาลก็จะมาไว้ที่นี่ก่อนระหว่างที่รอการ เข้าไปสู่โรงพยาบาลหรือไปสถานกักรักษาต่างๆนะครับ
สรุปแล้วอุบลเราไม่มีปัญหาเรื่องเตียงด้วยนะครับ
รวมทั้งที่กลับมา ไม่มีครับไม่มีฮะเราไม่มีปัญหาตรงนี้สามารถ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ให้ทางอำเภอทุกอำเภอเนี่ยสร้าง CI แล้วก็ HI เพิ่มขึ้นในทุกอำเภอสามารถรองรับได้ครับตรงนี้เราคิดว่าเราสามารถแล้วโรงพยาบาลเองก็เพิ่มศักยภาพเปิดโรงพยาบาลสนามหลายที่ นะครับ10 กว่าแห่งเกือบ20 แห่งละที่มีโรงพยาบาลสนาม เพราะฉะนั้นเรื่องของการรักษาเนี่ยคิดว่าไม่มีปัญหาแต่อยากขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนละครับว่าต้องช่วยกันตรงนี้ระมัดระวังตัวเองอันที่หนึ่งและรีบมาฉีดวัคซีนนะครับอยากจะให้เร่งฉีดวัคซีนนิดหนึ่งช่วงนี้ครับ
ทางนะครับ ทางด้านทิศเหนือนะครับ แล้วก็
ประเด็นสำคัญคือการเตรียมศักยภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งลำดับของความรุนแรงในการรักษานะครับ ถ้าเป็นกรณีที่เริ่มต้นจากอาการที่ไม่มากนัก อาการไม่มากนักนะครับมีเชื้อแต่ไม่มีอาการตอนนี้เราก็จะใช้อยู่ในพื้นที่ของ HICI นะครับรวมทั้งโรงพยาบาลสนามเฉพาะกิจนะครับแต่เริ่มมีอาการเนี่ยก็เข้าโรงพยาบาลชุมชนซึ่งมีหมายถึงโรงพยาบาลประจำอำเภอน้องหมอก็จะมีการประสานกันกับน้องหมอที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ถ้ามีการ step up เรื่องอาการที่รุนแรงขึ้นกลายเป็นปอดอักเสบติดเชื้อเนี่ยเราก็จะมีโรงพยาบาลแม่ข่ายอย่างเช่นตะการพืชผลพิบูลมังสาหารวารินชำราบ50พรรษาและเดชอุดมช่วยดูแลในลักษณะที่ได้ดูแลกลุ่มที่เป็นปอดอักเสบแล้วนะครับแต่ถ้าถึงกับจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจโรงพยาบาลที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ก็กำลังจะขยายศักยภาพในการดูแลแต่ตอนนี้ทางสรรพสิทธิ์ก็จะเป็นการรองรับถ้าสมมุติว่าเราคุยกันแล้วในการที่จะดูแลคนไข้อาการหนักนะครับตอนนี้สรรพสิทธิประสงค์เนี่ย มีเตียงสำหรับผู้ป่วยชนิดที่อาการหนักชนิดที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย ประมาณสัก 25 ถึง 29 เตียงก็เกือบ 30 เตียงแล้วเราจะเพิ่มอีกซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ก็ได้อย่างมากที่สุดก็ประมาณ 40 เตียงนะครับนั่นคือสุดทางเลยนะสุดทางหมายถึงอาการหนักมากนะครับ ขณะเดียวกันเราก็จะทำงานร่วมกับน้องหมอตามโรงพยาบาลโหนดที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ศักยภาพของสถานที่เป็นห้อง negative pressure เราต้องใส่ใจเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเพราะเรามีประสบการณ์ที่แลกเปลี่ยนกับโรงพยาบาลหลายๆแห่งในประเทศไทยนะฮะไม่ให้เจ้าหน้าที่มีการติดเชื้อนะครับเพื่อ ได้ใช้กำลังของเจ้าหน้าที่ในการทำงานตอนนี้ในภาพรวมของโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ถ้าไม่มีเกี่ยวกับโควิดเนี่ยนะครับเราก็จะมีอัตราครองเตียงประมาณ 105% ก็คือคิดเทียบประมาณสัก 1,400 เตียงนะครับตอนนี้คนไข้ปัจจุบันเนี่ย มีอยู่ประมาณ 900 เตียงนะ900 เตียงก็หายไปประมาณ1 ใน 3 แล้วก็ได้ระดมสรรพกำลังของเจ้าหน้าที่แผนกต่างๆมากลายเป็นมาเพิ่มศักยภาพทักษะเพื่อดูแลคนไข้โควิดด้วยก็เป็นการระดมคนภายในโรงพยาบาลด้วยกันเองนะครับนอกเหนือจากสถานที่ครุภัณฑ์หมายถึงเครื่องช่วยหายใจแล้วเราก็จะมีการเติมศักยภาพของเจ้าหน้าที่พวกเรากันเองด้วยครับผมจะมีอาจารย์วีระก็เป็นรองผู้อำนวยการด้านปฐมภูมินะครับอาจารย์เด่นชัยก็ทำงานร่วมกับฝ่ายปฐมภูมิเช่นเดียวกันอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่นี้นะเป็นเรื่องของกักตัวแล้วก็กักกันนะครับกลุ่มเสี่ยงต่างๆแล้วก็กลุ่มที่มีเชื้อนะครับ เราจะมีพื้นที่โรงพยาบาลสนามจระแมอีกเพื่อให้เกิดความมั่นใจอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็ตรงนั้นก็รับได้อีกประมาณสัก 48 คนนะครับ เป็นกลุ่มอาการหนักนะครับ หนักชนิดที่ไม่ใช่ถึงกับท่อช่วยหายใจ แล้วเรามีเชื่อมโยงกับโรงพยาบาลสนามยางน้อยซึ่งเป็นภาพใหญ่ของจังหวัดอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราก็จะมี step up step down ไม่ว่าขาขึ้นหรือขาลงเพื่อรักษานะครับเรื่องของ ผู้ป่วยนะครับ ถ้าติดเชื้อในจังหวัดอุบลราชธานีครับ
608หรือว่าอะไร60 ปี8โรค
7 โรค